มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน ตักข้าวมากินด้วยกันเร็ว วันนี้ก็กินแต่หัววันนะ กินแต่หัววัน ทำงานต่อ งานถึงจะเงินน้อย แต่ก็ต้องทำ วันนี้ก็เหมือนเก่านะ ผักกระถิน ผักขา หรือว่าผักชะอมนะ แล้วก็ อันนี้ก็สะเดานะ สะเดา <coughs> ตำลึงแล้วก็ตำลึงทองนะ อันนี้ก็เป็นผักต้มนะ มีหน่อไม้นะ แล้วก็ตำลึงนั่นแหละ มากินด้วยกัน ทำงานต่อ ไม่ไหวแย่เลย ทำอะไรก็ยิ่งแย่ลงแย่ลง ถ้าขี้คร้านอดตายแล้ว นี่ขนาดขยันยังไม่มีเลย ทำอะไรก็ไม่เป็นตาสักอย่าง ทำบ้าทำบอไป ผักสะเดา ยอดไม่สวยหรอก หน่อไม้ ผักชะอมต้มแล้ว กำลังหาเงินใช้หนี้ค่าหวยเขาเนี่ย หนี้อื่นก็ไม่มีหรอก มีแต่ค่าหวยละ ถูกหวยมา เงินก็หายหมด โอ้ จักใครต่อใคร ได้ใช้ไม่พอบาท ผักตำลึงยอดแบบอัวเลย ตำลึงต้ม นี่เลย ผักกระถิน ทำแค่พอกิน <coughs> ทำมากไม่ได้ เสียทรัพยากรธรรมชาติ กินไม่หมดก็บูด ชะอมดิบ เหลือผักขา ไม่หมดดอกกินข้าว <coughs> ได้ไม่มากเขา สามนี้ก็อิ่มละ ก็ประมาณนี้ครับ อิ่มเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวทำงานต่อ ก็อย่าลืมนะ กินข้าวเย็นกันเด้อ อิ่มแล้วเรียบร้อยตอนนี้ จะทำงานต่อ งานที่ไม่มีอนาคตนะ งานที่คิดว่ามีอนาคต ทำแล้วก็ไม่ได้ ขายไม่ได้ คนบอกว่าแพง แต่ว่าต้นทุนน่ะ ที่ทำน่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้ต้นทุนที่มันมากนะ มันมาก ตอนนี้ก็ยังมีงานเหลืออยู่เยอะแยะ เก็บไว้นานนะ โดนฝนโดนอะไรบ้าง มันจะเป็นขยะ อันนี้ไปหาเก็บมา เก็บมาสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น ตอนแรกก็จะไปดีนะ แต่ว่าก็มีบุคคลที่ว่าไม่ประสงค์ดีแหละเข้ามานะ เข้ามาแล้วก็ทำให้เสีย ตอนนี้ก็เลยหยุดพักไว้ก่อนนะ มาทำงานที่ว่ามันสามารถทำได้ประจำวัน ไม่มากก็ช่างมัน นิดๆหน่อยๆก็ช่างมันนะ ส่วนงานตรงนั้นต้องหยุดไว้ก่อนนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะ สู้ๆครับนะ ขอเป็นกำลังใจให้